กระเป๋าดักทรัพย์รุ่นนี้เจ๋งมากๆนะคะ รีวิวมีทั้งถูกรางวัลที่ 1 ประเทศไทยเนาะ12 ล้าน แล้วก็มีถูกรางวัลที่ 1 ของพม่าด้วยนะคะ พลังงานเด็ดมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าใครได้ซื้อโชคดีมาก เพราะว่าเป็น Limited Edition มีเขาเรียกว่ารีวิวพิสูจน์ชัดเจนมาก แต่ในรอบต่อไปเราจะมีรุ่นใหม่ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ดักทรัพย์เพิ่มพูนทวีคูณค่ะคุณขาแม่เหล็กดึงดูดโห twin cam 16 วาล์วนะคะ พลังงานสะกดนะคะ ด้วยครูสิตานั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนตื่นเต้นมากค่ะ เพิ่งได้ใช้ลูกวันแรกนะคะ นี่ข้างในเราทำกรุอย่างดีนะคะ ขึ้นมาใหม่เลยนะคะซิปทุกอย่างดีนะคะ นี่เห็นไหมตรงนี้ใส่บัตรได้ 8 ใบนะคะ เป็นบัตรเงินเก็บของเรานะคะ เพื่อนะคะ ดึงดูดความมั่งคั่งได้ง่ายขึ้นตอนนี้เราทำช่องเก็บเงินนะคะ มาอยู่ด้านหน้าแทนนะ ช่องเก็บบัตรนะคะ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าคุณสามารถเก็บออมเงินได้อย่างเต็มที่แบบง่ายๆสบายๆนะคะ เดี๋ยวคุณจะเอาเงินใส่เข้าไปนะคะ100,000นี่ นี่เปลี่ยนให้ดูเลย ตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะ200,000นะคะ แล้วก็ครูจะเอานะคะใครที่อยากได้มีทีมงานต่างประเทศนะคะ ก็อยากให้เอาแบงค์ต่างประเทศนะคะ นี่ เวลาเรียงอย่าเรียงแบงค์กลับหัวนะคะ นี่นะ ปึ๊บ เรียงแบงค์ต่างประเทศนี่ครูมีหลายนะคะ ทุกประเทศทั่วโลกเลยนะคะ นี่ มีหมดนะคะ ก็จะใส่ไว้ด้านนี้นะคะ นี่แล้วก็จะเรียงบัตร ว้าว ตอนนี้ใส่ไปรวมเบ็ดเสร็จถ้าเอาเงินไปแปลนี่ก็ 4-5 แสนได้นะคะ เพราะว่ามันมีเงินต่างประเทศด้วยนะคะ นี่ โอ้ยสวยมาก ดักทรัพย์รุ่นใหม่ twin cam 16 วาล์วดูดแรงกว่าเดิม เดี๋ยวคอยดูรีวิวนะคะ ถ้าใครได้ใช้จับตาดูเลยค่ะ โอ้โหสายมงคลสายความโชคดี ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ